สวัสดีครับผมนาย Jirapat Rodsong นะครับรหัสนักศึกษา 540101620086นะครับ นี่ก็จะมาทำชิ้นงานอะไรก็ได้นะครับ ก็คือ ม้านั่งนี่นะครับผม ก่อนนี้นะครับเราเข้าไปที่โปรแกรม SolidWorks ก่อนเลยนะครับผมเลือกที่ Document ครับเลือก Part แล้วคลิกโอเคครับ นั้นไปที่ Sketch นะครับผม เลือกไปที่ Top Plane นะครับ โอเคครับผม แล้วก็ร่างชิ้นงานแบบคร่าวๆก่อนเลยนะครับ แล้วก็ Smart Dimension ครับกำหนดขนาดนะครับผม ความยาวที่ 1,000 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างนะครับ 400 มิลลิเมตรนะครับ โอเคนะครับ จากนั้นเราไปที่ Feature Extrude ครับผม มีความหนาที่ 50 มิลลิเมตรนะครับ โอเค จากนั้นด้านล่างนะครับผม สเก็ตนะครับผมเลือกลายนะครับ โอเค เช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับผมจากนั้นเรา Smart Dimension เช่นเดิมนะครับ กำหนดขนาดครับผม ห่างเข้ามาเป็นระยะ 100 มิลลิเมตรนะครับ โอเค ส่วนเส้นนี้ 100 มิลลิเมตรเช่นเดียวกัน ใช่ครับ100 มิลลิเมตร โอเค ไปที่ feature แล้วก็ extrude ครับผม ให้มีความสูงนะครับ 400 มิลลิเมตรนะครับ โอเคครับผม เราก็ได้ม้านั่งนะครับ ลักษณะนี้นะครับผม ใส่สีนิดนึงนะครับ โอเคนะครับผม นี่ก็คือ ม้านั่งนะครับผมที่สร้างโดยโปรแกรม SolidWorks ครับผมขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ